เกียวโตถือได้ว่าเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น เพราะเคยเป็นเมืองหลวงเก่ามานานกว่า 1,200 ปี และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟซากะอาราชิยาม่าและกำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟสายโรแมนติก ซึ่งเราจะได้พบกับทิวทัศน์ที่สวยงามขณะนั่งอยู่บนรถไฟ จากสนามบินคันไซไปสถานีรถไฟซากะอาราชิยาม่าสามารถเดินทางได้ 2 วิธี รถยนต์มีระยะทาง 120 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง 30 นาที รถไฟเริ่มต้นจากนั่งรถไฟสาย Limited Express ฮารุกะ ไปลงที่สถานีเกียวโต ใช้เวลาเดินทางประมาณ 75 นาที แล้วต่อรถไฟสาย JR ซากาโนะไลน์ไปลงที่สถานีซากะอาราชิยาม่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที
ญี่ปุ่นนี่เขาเจริญมากนะครับจนกระทั่งเขาอยากจะกลับไปเห็นอดีตที่มันงดงามนะการได้นั่งรถไฟโบราณเนี่ยเป็นความสุขของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง ก็คือเอารถไฟเก่าๆเนี่ยนะครับมาวิ่งในเส้นทางระยะสั้นๆ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเส้นทางนั้นๆ
ครับ ตอนนี้จะไปขึ้นรถไฟสายโรแมนติกกัน
รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี
ว่านี่ไปโคราชไม่ถึงว่ะ
อ๋อเหรอ ทำไมล่ะ
ไกลเชียว นี่คือข้าวกล่องรถไฟของโทโรโกะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าข้างในเป็นยังไง เราซื้อมาเสี่ยงดวง
โน้นสุโคยですね
มันก็บอกกินนี่มันอร่อยมากเลยเราจะกินข้าวกล่องรถไฟแบบสายโรแมนติกด้วยใช่ไหมยิ่งต้องกิน
เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศเขาก็เอารถไฟที่เอาไว้ใช้ขนสินค้าเนี่ยครับหัวเป็นรถจักรตรงตัวตู้เป็นโบกี้ขนสินค้าแล้วก็ประกอบเป็นตู้ขึ้นนะแล้วก็วิ่งไป
โอ้ รถไฟ Open Air
เริ่มต้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเที่ยวได้ตั้งแต่ ปลายทางมาสุดต้นทางหรือต้นทางไปสุดปลายทาง
ซึ่งเราเลือกจากต้นทางคือสถานีรถไฟซากะโทโรโกะไปยังสถานีรถไฟคาเมโอกะโทโรโกะ
หนูแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยมาในรถไฟฟ้าแบบนี้เคยนั่งแต่ BTS แล้ว BTS มันไม่เห็นอะไรแต่ที่นี่อ่ะวิวสวยมากในโลกมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ๊ยตัวอะไรมา ตัวอะไรอ่ะ
ชูเทนโดจิตามตำนานเป็นเทพที่อยู่บริเวณโฮซุเคียว ซึ่งจะคอยโผล่มาสร้างความสนุกให้กับผู้โดยสารบนรถไฟ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีปลายทางคาเมโอกะกันแล้ว ซึ่งจะมีรูปปั้นตัวทานุกิยืนเรียงรายต้อนรับกันเป็นแถว
ตัวทานุกิก็คือตัวแรคคูนนะเป็นแรคคูนที่บำเพ็ญเพียรมานานทำให้อวัยวะหลายส่วนของมันเนี่ยหย่อนยานตัวทานุกิชอบแปลงร่างเป็นคนเมาหลอกกินเหล้าของผู้คนพอเมาก็กลายร่างกลับเป็นทานุกิคนก็ตกใจหนีไปร้านเหล้าทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเอาตัวทานุกิเนี่ยมาประดับร้านในว่าเป็นคล้ายๆกับแมวกวักของพวกร้านกินดื่มทั้งหลายนะ
หลังจากลงจากรถไฟสายโรแมนติกแล้ว เราก็เดินทางต่อไปยังวัดเทนริวจิ และแวะทานอาหารสูตรต้นตำรับ หนึ่งในนั้นคือเต้าหู้ ซึ่งมีชื่อเสียงอย่างมากในเกียวโต
เราพาน้องๆไปทานข้าวที่เรียวกังแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากในอาหารเซตนั้นและที่สำคัญคือรสชาติมันเป็น original มันเป็นรสชาติของธรรมชาติจริงๆเพราะว่าหลักการกินอาหารของญี่ปุ่นนั้นเขาจะเน้นในเรื่องของรสชาติที่มาจากธรรมชาติ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อร่อยครับ คือมันจะมีความจืดแต่ว่าในความจืดมันมีกลิ่นหอมบางอย่าง
ใช่มันจืดแต่ว่าในความจืดอ่ะ มันมีความหอม
จืดไหมครับ
จืดครับ
แต่
หอม
คุณบอส
เมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็ออกมาเดินชมบรรยากาศสวยๆ ในวัดเทนริวจิกันเป็นที่แรก
วัดเทนริวนี่ก็เป็นมรดกโลกแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งมีสวนที่สวยงามคือที่สวนแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนเซนอะไรที่เกี่ยวข้องกับเซนเนี่ยมันคือเรื่องของความสงบ สวนเซนแห่งนี้เนี่ยมีความสวยงามทุกฤดูกาลมีความแตกต่างกันออกไปตามธรรมชาตินะครับซึ่งมันจะส่งต่อความสงบนิ่งของสวนเซนแห่งนี้เนี่ยไปยังป่าไผ่ที่อยู่ด้านนอก จริงๆแล้วการเดินที่ป่าไผ่เนี่ยเพิ่งได้รับความนิยมมาไม่นานเมื่อสัก 10 ปีก่อนนะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เข้ามาฉายในเมืองไทยเรื่อง Memoir of Geisha มีฉากหนึ่งที่ตัวเอกของเรื่องเนี่ยวิ่งผ่านป่าไผ่แห่งนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นคนก็เห็นภาพแล้วก็อุ๊ยอยากจะไปเห็นฉากในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีคนเที่ยวมาเรื่อยๆซึ่งอันที่จริงคนญี่ปุ่นเที่ยวมานานแล้วนะครับ
หลังจากที่เดินออกมาจากวัดเทนริวจิก็จะพบกับถนนช้อปปิ้งเล็กๆ และเมื่อเดินต่อไปก็จะถึงสะพานโทเกตสึเคียว
สะพานโทเกตสึก็เป็นสะพานที่มีความสวยงามเนื่องจากว่าเป็นสะพานที่ทอดผ่านแม่น้ำนะครับแล้วก็ฉากหลังเนี่ยเป็นภูเขา เขาจะมีต้นซากุระเนี่ยครับเรียงรายอยู่ตลอดสองข้างทางแม่น้ำให้ผู้คนได้ไปเดินชมซากุระเหมือนกัน
ทั้งหมดนี้เป็นเสน่ห์เพียงบางส่วนของเกียวโตเท่านั้น ถ้าหากต้องการมาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆ พร้อมกับสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนญี่ปุ่น ก็สามารถมาชมกันได้ที่เกียวโต